ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกก่อนพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งกับเจ้า หาอยู่หากิน คือเก่าพี่น้อง ช่วงนี้เบิ่งกับเจ้าไปซะก่อนพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ ยังไม่ได้เตรียมพร้อมยังบ่พร้อมพี่น้อง ช่วงนี้ยังบ่ได้ลงหาปูหาปลา แม่น้ำสงครามคือเก่าอะไรพี่น้องอันนี้ นี่ นี่ ฝั่ง ฝั่งทางนี้ ฝั่งนี้เป็นฝั่งทาง สกลพี่น้อง อากาศอำนวยพี่น้องไปฝั่งนั้น เด้ ส่วนทางนั้น อู้พี่น้องฝั่งทางนั้น เป็น เซกาบึงกาฬพี่น้อง ฝั่งทางนั้น สามจังหวัดได้พี่น้องอยู่นี่ นี่ ฝั่งทางนี้พี่น้องบ้านนี่ ฝั่งนี้คือฝั่งทาง นาทมนครพนมพี่น้อง ฝั่งทางนี้ อยู่นี่สามจังหวัดพี่น้องติดกัน <laughs> เอาพี่น้อง มาท่าเบิ่งกระเจ้ากระเจ้ายังบ่มาเดี๋ยวนี้ ลองมึงดูกระเจ้าสิหมานอยู่บ่ ลองมึงเด้อพี่น้องเด้อ มาแล้ว พี่น้อง ไปใส่มองนี่มีแต่มองเหลียวเบิ่ง นี่เด้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ย มาแล้วมาแล้วเอาลองมึงเด้อพี่น้องเด้อ เจ้าสิมานอยู่บ่ มาเบิ่งความหมานมาสะอ่อนนะกระเจ้าพี่น้องเอ้ยบ่แม่นหยังดอก สะอ่อนกระเจ้าได้ปูได้ปลา บ่ได้ใส่รอบกบบ่ อ๋อมัน มันบ่ได้บ่หรือจังใด มันหลายอย่างโพด <laughs> เออ โอ้ยังกินบ่หมดอยู่กบหั่นติ โอ้ ไอ้ได้ขนาดบ่ปลา บ่ห้าวใด โอ้ยามนี้แหละเท่าหลายได้ เท่าเปิ้มอง โอ้ ปลาโด ดูน้อยถือมอง โอ้ พอได้กินอยู่หั่นดิสัตว์ป่าก็ได้ ไข่อยู่หั่นดิ ว่ายามนี้ได้สำนี้นี่บ้า ยามมันหายากได้ยามนี่ หาปลา นี่ดิปลาก็ได้ โอ้ได้การอยู่ดอก
ที่ทอกบุเปื้อนมันก็ถือ
เนาะ
โอ้ยที่ทอกจะพามองฟูเนาะ
มันขี้เถ้าหั่นแหละสำคัญ เท่าหลายยามนี้ แดดเท่าไรแห้งเต็กแล้วแห้งฮ้อน แห้งฮ้อนแห้งเท่าหลาย ปุระ ใครอยู่ใครอยู่ดอกใครอยู่ดอกซ้ำนี่โอเคโอ้ปรากฏเนาะ ก็ โอ้เก็บบาทนี่ ปุระ ปลาข้อน้อยก็หลายเนาะ ว่าจะไปใส่เบ็ดปลาข้อลองลองมึงอยู่เลยนี่ จับเขียดไว้ฮะเขียดโตบ่ใหญ่มีแต่ตัวน้อยๆเขียดก็ได้ เอาน้ำสวนฮะ พูดอ่ะ โอ้ได้หลายอยู่ดอก ซ้ำนี่โอเคอยู่ ลองดู โอ้ปลาหมักผางบ่นะกระเดียกระโดดแท้ โอ้ดีสันเอาพูดอ่ะ หลายเติบ อย่างบ่ได้เด้นี่ <laughs> ว่าบ่ได้เด้นี่ โอ้ เอา แล้วพี่น้อง ลำนี่ ลำเคยหมานมาเบิ่งดูลำนี่หมานประจำพี่น้องเอ้ย กำลังเข้าจอดพี่น้องเทียบท่า เหือหลาย เป็นได้มือนี่ แต่คือบ่
หนองนาแซงนี่
ไปใส่อยู่ใส่ โอ้ไปใส่ท่งเอาน้อง ทรายน้องนาแซงเป็นเลยสะ บ่ได้เหรอ
โอ้ยมันเข้าบ่ได้
เอา
น้ำมันอยากวิดแหละ
โอ้น้ำลด โอ้แม่นแม่นแม่น น้ำลดแล้วก็เข้าบ่ได้เลย
มือสุดท้ายพอยุ่งเฮือกเดี๋ยวก็เป็น
โอ้โห
เจ็บเขียนบ่เศร้า
เออ
เจ็บเบิดนี่
ไว้น้ำลดแล้วมันก็
ไปเข้าไปได้เลยอะ
เออแม่นอยู่ปัดออกมาที่เนาะ
แต่ตอนออกที่ลงไว้
น้ำมันลง ใช่แต่โอ้ โอ้ โอ้ดีสมโอ้ยได้ปลานี่แหละเนาะปลา อู้ได้อยู่พูดอะ ปลาเสื่อม ปลาขาวปลาข้อ ปลาตองปลาไก่ปลาตองไก่โอ้ยไปปล่อยใส่ซาเด้เนาะยังบ่ตายเด้นี่
กินหมูไป
ว่าบ่ กินหมูบ่เพิ่นนี่
โอ้ยกินลูกปลาไว้
อ๋อนึกว่ามีกินแต่ปลาโดซะดอก อันนี้ปลาข้อโหปลา
แกงเบ็ด
โอ้ ปลาเหยื่อปลอมมันนี่เนาะ แกงเบ็ดฝรั่งอันนี้โอ้ปลาข้อ โอ้ยตัวพอดีงามเลยว่ะ
โอ้ย สวบ
โอ้ได้การได้การ
บูใส่บูใส่มิดบักใหญ่ไหม
ว้า
เติ้งใส่เติ้งใส่มัน
พูดอะ ปลาเบ็ดอันนี้
สวบจังเลย
สักตัว สามสี่ตัวโอ้ปลาข้อ ปลาโถได้การอยู่อันนี้ ได้มัดคู่ปลาอันนี้ ปลา โอ้ น่ะ โอ้ เอา ได้สำนี้แล้ว โอเคแล้วสำนี้
ปลากำลังเริ่มอยู่แล้ว
อืม
เครื่อง
อ่าน พอกินแล้วสำนี้ ที่เหลือก็เฮ็ดปลาแดกน้ำที่เหลือ ใครอยู่ได้ปลาแดกไว้กิน นะ ไปบานนี้มาเมื่อบานนี้
โอ้ยบักใหญ่เห็นอยู่ในคลองยังบ่เอาเมื่อ
เอา เอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ครับสวัสดีครับ